ซีน1 take 1วิเคราะห์ฮานอยธรรมดาและฮานอยพิเศษงวดประจำวันที่ 13 กันยายน 2563 Action สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับกลับมาพบเจอกับผมนะครับกับวันอาทิตย์นะฮะอันแสนสดใสนะครับท่านผู้ชมวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ พี่ๆบางท่านก็ตื่นนอนกันแล้วนะฮะช่วงนี้ก็เป็นเวลาจะเที่ยงแล้วนะครับท่านผู้ชมผมได้ทำคลิปก็อย่างที่บอกครับร่างกายก็พักผ่อนบ้างฮะ บางทุกวันเนี่ยจะมาลงให้เช้านะครับแต่ผมหยุดงานนะฮะผมก็ร่างกายพักผ่อนบ้างครับท่านผู้ชม นี่ฮะก็ขอพี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยมีความสุขนะครับในการรับชมนะครับมีความสุขในการใช้ชีวิตนะฮะ ชีวิตคนเรานะครับก็ความแน่นอนเป็นความไม่แน่นอนนะฮะ เราจงอยู่บนความปลอดภัยนะครับไม่ประมาทนะฮะท่านผู้ชม เหมือนกันครับเราทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในการใช้ชีวิตเราเนี่ย เราก็ทำแบบสบายใจนะครับอย่าไปเคร่งเครียดกับมันนะครับอย่าทำให้ชีวิตเราต้องเครียดเกี่ยวกับการทำงานหรือการใช้ชีวิตนะครับจะทำให้เราไม่มีความสุขนะครับ ในการดำเนินชีวิตนะครับ แต่ก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้นะครับพี่ๆท่านผู้ชมนะครับก็อย่าลืม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามช่อง BA นะวิเคราะห์ตัวเลขกันไว้ด้วยนะครับ ท่านใดอยากเห็นคลิปของกระผมก่อนใครกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลยนะจ๊ะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับจะมาวิเคราะห์ฮานอยธรรมดาฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอย VIP ให้พี่ๆท่านผู้ชมได้รับชมกันนะ นี่ครับอย่างที่บอกครับช่วงนี้ฮานอยคือผมหลุดยาวมาก <laughs> หลุดยาวจริงๆครับท่านผู้ชมต้องแบบ คือผมแบบถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะเครียดไหมเครียดนะแต่ตอนนี้ ผมพยายามแบบทำให้เต็มที่นะถึงจะหลุดยังไงนะครับท่านผู้ชมผมก็เต็มที่ครับเต็มที่กับชีวิตนะฮะ เรามาดูกันครับ 18:30 น.เนี่ยฮานอยปกติออก 88005 จากการวิเคราะห์ผมหลุดอีกแล้วนะคือผมบอกเลยนะครับหลุดก็หลุดนะท่านผู้ชมเข้าก็เข้านะครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ แต่ผมมั่นใจนะว่าผมเข้ามากกว่าหลุดนะช่วงนี้มันหลุดจริงๆฮะแต่ก็มันไม่ได้หลุดทุกอันครับยังมีฮานอย VIP ที่ผมยังพอถูถ่ายกันไปได้นะ ต่อมานะครับท่านผู้ชม เรามาดูฮานอยพิเศษนะครับออกรอบเวลา 17:30 น.นะครับ ออก55877ครับจากการวิเคราะห์เนี่ยหลุดเช่นกันครับ แล้วก็ นี่ครับ ที่พอถูถ่ายไปได้นะฮะก็จะเป็น ฮานอย VIP ครับท่านผู้ชม ฮานอย VIP ออกรอบเวลาอะไรครับ 19:30 น.นะครับ59683นะครับ เรามาดูกันครับพอดีกระดาษเนี่ยผมเอาไปทำเอากระดาษเนี่ย เอาไว้ ทำฟืนนะฮะ 59883นะครับท่านผู้ชม598เอ้ย596ครับบอกผิดฮะ59683ผมให้83นะครับมาเต็มๆนะตรงๆด้วยนะฮะ แล้วก็ให้9นะครับก็มาวิ่งรูทเนี่ยวิ่งรูท9กับ8แล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็เจาะ83ตรงๆนะฮะแล้วก็หลักร้อยผมให้5นะ มาวิ่งอีกครับกี่เด้งครับท่านผู้ชมสำหรับฮานอยพิเศษนะครับท่านใดได้ติดตามบ้างครับฮานอย VIP ครับขอโทษนะ <laughs> ก็อาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างครับท่านผู้ชมวันนี้มาสายนะฮะ คือผมเนี่ยสารพัดโลกจริงๆนะวันนี้ก็ปวดฟันนะคือแบบว่าเหมือนอาหารเข้าไปอุดฟันแล้ว กินเนื้อนะฮะท่านผู้ชมกินเนื้อแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับเนื้อย่างฮะเนื้ออบฮะแล้วคือติดฟันนะปวดฮะ โอเคนะนี่คือผลนะครับสำหรับทุกฮานอยนะโอเคเรามาดูวันนี้ผมแก้มือนะผมว่าผมมั่นใจด้วยผมพูดจริงๆวันนี้ ต้องอย่างน้อยครับต้องเข้า2ฮานอยแน่นอนฮะ หรืออาจจะเข้า3เลยก็ได้ท่านผู้ชม อ่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยครับเอาสิ่งที่เข้ากันก่อนเนาะ หรือว่าเรียงครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขอดูข้อมูลก่อน แต่ผมว่าเอาเรียงก็ได้นะพี่ๆท่านผู้ชมจะได้รับชมกันไปแบบง่ายๆนะ ฮานอยพิเศษก่อนครับ55877นะฮะ55877จากการวิเคราะห์เนี่ยคือหลุดนะครับเรามาดูกันว่าวันที่13กันยายนนะฮะ2563ฮานอย พิเศษครับ ออกรอบเวลา 17:30 น.นะฮะ จากการวิเคราะห์ผมให้9ครับวันนี้ฮะต้องเอาคืนท่านผู้ชม อ่ะชุดแรกมีอะไรกันบ้างครับ92 98 90ครับ ต่อมาก็จะเป็น91 94 96ครับ ปิดท้ายด้วย27 25ครับ3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ5 9 2 5 9 8แล้วก็5 9 0หลักร้อยให้5นะครับเม็ดเดียวให้9ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับการวิเคราะห์เป็นเพียงแค่ข้อมูลเท่านั้นนะครับ ไว้นำไปซื้อสลากกินแบ่งเวียดนามนะฮะ ต่อมาครับท่านผู้ชมเรามาดูอะไรกันต่อครับ เรามาดูชุดฮานอยปกติกันครับออก880นะฮะ ล่างออก05จากการวิเคราะห์ไปเมื่อวานหลุดนะครับวันนี้13กันยายนนะฮะ2563นะครับ ฮานอย ปกติฮะออกรอบเวลา 18:30 น.นะครับ จากการวิเคราะห์นะฮะวันนี้นะฮะให้0ครับท่านผู้ชม ชุดแรกมีอะไรกันบ้างครับ03 09 00 ครับ แล้วก็ชุดที่2จะเป็น 85 83 88 ครับ แล้วก็ชุดสุดท้ายจะเป็น 06 03 ครับ นี่นะฮะ เรามาดูกันครับว่า3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ503 509ต่อกันด้วย500นะครับท่านผู้ชม นี่นะฮะหลักร้อยให้5นะครับ หลักร้อยให้5ก็ตัวเด่นให้0นะ สำหรับการวิเคราะห์นะครับชุดฮานอย ปกติ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วย ฮานอย VIP นะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าผลฮานอย VIP ออกอะไรนะครับออก596ล่างออก83นะครับจากการวิเคราะห์มา83ตรงๆนะฮะ มาวิ่งรูท8นะครับกับ9นะฮะท่านผู้ชม หลักร้อยอีกตรงๆนะครับให้เด้งนะครับบนล่างนะฮะ นี่ครับท่านผู้ชมสำหรับฮานอย VIP นะครับเรามาดูกันนะครับว่า วันที่13กันยายนนะฮะ2563ฮานอย VIP ครับ จากการวิเคราะห์วันนี้นะฮะ ก็ ให้ตัวเด่นแรกคืออะไรครับ0นะฮะตัวต่อมาคือ1ครับ ชุดแรกนะฮะ50 40 10ครับ ต่อกันด้วย15 18 19ครับ นี่คือสำหรับชุดฮานอย VIP นะครับออกรอบเวลา 19:30 น.โดยประมาณนะครับ ปิดท้ายกันด้วยนะฮะ0912ครับ3ตัวนะครับ8 5 0 8 4 0 8 1 0หลักร้อยนะครับให้8นะครับตัวเด่นแรกให้0นะครับการวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ตลอดปีนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความดีนะครับก็อย่าลืมทำบุญใส่บาตรกันเยอะๆด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ